สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสองพ่อลูกร้านขายยาใจบุญแจกแมส 3,000 ชุดฟรีคนนับพันแห่รับแน่นร้านเมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 11 มีนาคมนายการวรโพสิทธิ์อายุ 34 ปีเภสัชกรเจ้าของร้านขายยาฟาร์มาฮับและนายยันยงวรโพสิทธิ์อายุ 59 ปีเจ้าของร้านยงเจริญเภสัชได้แจกหน้ากากอนามัยจำนวน 3,000 ชุดที่หน้าร้านขายยาฟาร์มาฮับใกล้กับศูนย์มิตซูบิชิสาขาเนินพระเลขที่ 576/1 ถนนสุขุมวิทตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองหลังได้มีการประกาศผ่านทางเฟซบุ๊กของทางร้านจนมีการแชร์ไปจนมีเสียงชื่นชมจำนวนมากผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีประชาชนมายืนต่อคิวกันจนแน่นหน้าร้านจนทำให้บริเวณแทบไม่พอรองรับกับจำนวนคนร่วม 400 คนโดยมีทั้งชาวบ้านพนักงานบริษัทเอกชนรวมถึงข้าราชการที่มาเข้าแถวรอรับหน้ากากอนามัยในการเจ้าของร้านขายยาฟาร์มาฮับเปิดเผยว่าทางร้านเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ขาดแคลนหน้ากากอนามัยจึงปรึกษากับทางพ่อมีความเห็นตรงกันว่าต้องการแจกหน้ากากเพื่อเป็นการช่วยเหลือชาวบ้านที่ต้องการหน้ากากอนามัยแต่หาไม่ได้และช่วยเหลือสังคมในยามที่กำลังประสบกับความเดือดร้อนจากไวรัสโควิด -19 ระบาดโดยเบื้องต้นจะทำการแจกทั้งหมด 3,000 ชุด 1 ชุดมีจำนวน 3 แผ่นโดยแบ่งแจกเป็น 3 เวลาแจกในช่วงเวลา 10:30 น.จำนวน 400 ชุดและเวลา 17:30 น.จำนวน 600 ชุดเป็นเวลา 3 วันเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 13 มีนาคม 63 หลังเริ่มแจกมีประชาชนทยอยเข้ามาเข้าแถวประมาณ 300-400 คนรอรับแจกการแจกเป็นไปอย่างมีระเบียบและรวดเร็วใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงก็แจกครบส่วนผู้ที่มาเกินจำนวนกำหนดทางร้านก็แจกให้ด้วยถึงแม้จะเกินจำนวนที่กำหนดแจกก็ตามเจ้าของร้านกล่าวต่อว่าการแจกครั้งนี้ทางร้านไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนทำไปเพราะเห็นใจผู้ที่ต้องการหน้ากากอนามัยแต่หาซื้อไม่ได้นอกจากนี้ทางร้านจะแจกเพิ่มเติมอีกแต่ต้องประเมินความเรียบร้อยในการแจกหากไม่พบปัญหาโดยเฉพาะเรื่องการจราจรเพราะร้านอยู่ริมถนนสายหลักก็จะแจกเพิ่มเติมจากที่กำหนดไว้ 3,000 ชุดสำหรับราคาหน้ากากที่แจกไม่อยากประเมินตัวเลขขอให้เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามที่ลำบากเพราะเราคือคนไทยด้วยกันด้านชาวบ้านที่มารับแจกต่างก็ชื่นชมในความใจบุญชาวบ้านหลายรายถึงกับยกมือท่วมหัวขอให้เจริญเจริญเพราะที่ผ่านมาหน้ากากอนามัยถึงแม้จะมีเงินก็ยังหาซื้อไม่ได้แต่ร้านขายยาฟาร์มาฮับกลับนำมาแจกฟรีโดยไม่คิดที่ค้ากำไรกับความต้องการของตลาดในขณะนี้สำหรับร้านขายยาฟาร์มาฮับเปิดขายมาประมาณ 3 ปีซึ่งเป็นสาขาของร้านยงเจริญเภสัชที่ตั้งอยู่ในตลาดระยองซึ่งเป็นร้านเก่าแก่กว่า 30 ปีขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ